สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตตาให้ดูนะคะ หลังจากทำมาแล้ว3 เดือนนะคะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า มีคนถามมาให้อัปเดตให้ดูหน่อย เดี๋ยวจะให้มาดูแผลเลยนะคะ ก็จะมีรอยอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่ากดไม่เจ็บ ยังมีรอยทั้งสองข้างนะคะ มันก็จะ ยังนูนๆขึ้นนะคะ เหมือนเป็นรอยขีด คุณหมอบอกให้พยายามกด แล้วก็ทาฮีรูดอยได้เลยนะคะ หลังจาก 2-3 เดือนแล้วนะคะ ให้ทาฮีรูดอยแล้วก็กดเพื่อให้แผลเนี่ยมันนิ่ม นะคะ อันนี้แผลค่อนข้างโอเค เพราะมีคนทักหลายคนว่าแผลสวย นะคะ นี่ชั้นตาก็สวย คุณหมอที่แนะนำนี่ดีนะคะ ไม่ได้มีอะไรกับคุณหมอนะคะ แล้วก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรด้วย แต่ก็อยากมาแชร์ว่าถ้าเราเจอคุณหมอดีๆ ก็อยากให้เพื่อน สวยด้วยนะคะ ก็คือแบบว่า นานๆทีเราจะถูกใจคุณหมอสักหนึ่งคนที่ทำออกมาแล้วดีนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยเคยถามพยาบาลกับคุณหมอ ก็บอกว่าถึงจะเป็นหมอเดียวกันโรงพยาบาลเดียวกัน บางคนอาจจะทำออกมาไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ผิวหนังของแต่ละคนด้วยว่ามิสาผิวหนังเป็นยังไงแบบ เป็นรอยง่ายไหมช้ำง่ายไหมหรือว่าหายจากการเป็นแผลง่ายไหม ส่วนตัวนี้นะคะ รู้สึกโอเค ถูกใจ แต่งหน้าก็ง่ายขึ้นนะคะ ตาก็เท่ากันแล้วแต่งง่ายขึ้น เพราะแต่ก่อนจะเป็นคนตาไม่เท่ากันต้องติดสติกเกอร์อยู่ตลอดเวลาอยู่ประมาณ 5 ปีจนแบบทนไม่ไหวแล้ว ไม่อยากจะติดสติกเกอร์แล้วก็เลยแบบว่า ตัดสินใจทำตาเลยดีกว่า ก็ เจ็บแป๊บเดียวค่ะแทบจะไม่รู้สึกเลยตอนทำตื่นมาก็สวยเลย โทนตาบวมอยู่นิดหน่อย ก็มีคลิปให้ดูนะคะ มีประมาณ 7 วันที่ตาบวม 7-8 วันที่ตาบวม ค่ะเนี่ยก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะ อันนี้หลังทำตา 3 เดือนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ